อ่ะ ได้ครับเดี๋ยว Day 3ว่ากันในอนาคต เราเดินทางกันมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้ว นะครับ
แต่ยังไม่ท้ายสุด
ครับ พวกเราก็ไม่ได้หายไปไหนนะ หลังจากนี้พวกเราก็ทำงานอีกเยอะแยะเลย ก็ติดตามพวกเรากันได้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนในวันนี้จะเก็บความสุขไปด้วยกัน เก็บ memory นี้ เก็บความรู้สึกนี้ไปด้วยกัน แล้วก็จะจำคอนของพวกเราครั้งแรก ไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ก็ ความทรงจำตรงนี้แบบเราจะส่งท้ายไปด้วยกัน โอเคครับเพลงสุดท้ายนี้คือเพลงอะไรครับคุณสกาย
คุณนานิ
คุณสกาย
คุณนานิ
คุณสกาย
เพลงว่า
โอ้เก่งจังเลยเหมือนเคยมาแล้วเลย
โอ้โหเก่งที่สุดเลยแก Call my name แค่เรียก
ฮะเย้พร้อมกัน ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ
แค่เรียกชื่อกันเท่านั้นพอ แค่เรียกชื่อกันเท่านั้นพอ มันก็เป็นแบบนี้ละชีวิตไม่ง่ายเป็นธรรมดา คงจะต้องเลือกสักทางทำมันให้ได้เปลี่ยนหนักเป็นเบามันต้องมีเวลาที่
ไม่รู้จะไปพึ่งใคร
ใครสักคนที่ช่วยได้
ตอนนี้จะยกเรื่องอะไร
ก็แค่อยากให้รู้เอาไว้
ต่อให้ไม่รู้จะต้องไปเจออะไรมีเพื่อนคนนี้ที่พร้อมไปด้วยนี่ไงจะดีกว่าไหม ได้ไม่ได้ไม่รู้ก็ลองพูดมา
อยู่ที่ไหนแค่เรียกหา
ได้ทุกเรื่องไม่ว่ายังไง
จากที่ไหนก็ไปหา
ไกลแค่ไหนก็จะไป
ไม่ต้องกลัวแค่ไหน ลืมกันก็พออยู่ที่ไหนแค่เรียกหา แค่เรียกชื่อกันเท่านั้นพอ โอ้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 แค่เรียกชื่อกันเท่านั้นพอ มันก็เป็นแบบนี้ละชีวิตไม่ง่ายเป็นธรรมดา มันก็เลยมีหนทางที่อยากจะบอกให้เธอได้รู้
ไม่ว่าจะพบเจออะไรที่เข้ามาให้ลำบากใจมองไปก็ไม่มีแสงใดไม่มีหนทางจะผ่านไปยังไงจะล้มลงจะทุกข์ทนจะร้อนรนไม่มีใครต้องขอให้รู้เอาไว้ว่าเราจะมีกันไม่เปลี่ยนไป
ต่อให้ไม่รู้จะต้องไปเจออะไรมีเพื่อนคนนี้ที่พร้อมไปด้วยนี่ไงจะดีกว่าไหม
ได้ไม่ได้ไม่รู้ก็ลองพูดมา
อยู่ที่ไหนแค่เรียกหา ได้ทุกเรื่องไม่ว่ายังไงจากที่ไหนก็ไปหา ไกลแค่ไหนเดี๋ยวก็จะไปไม่ต้องกลัวแค่ไป กันก็พอ อยู่ที่ไหนแค่เรียกหา แค่เรียกชื่อกันเท่านั้นพอโอ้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  โอ้ ต่อให้โลกสลายต่อให้เจอเลวร้ายต่อให้ไม่เหลือใคร
ก็จะยังมีฉันไม่ไปไหน
อยู่ที่ไหนแค่เรียกหา ไกลแค่ไหนไม่ว่ายังไงจากที่ไหนก็ไปหา ไกลแค่ไหนก็จะไปไม่ต้องกลัวแค่ไป กันก็พอ อยู่ที่ไหนแค่เรียกหา แค่เรียกชื่อกันเท่านั้นพอ แค่เรียกชื่อกันเท่านั้นพอ แค่เรียกชื่อกันมาก็พอ
เก่งมากครับทุกคน
สองสาม กันเท่านั้นพอ
หนึ่งสองสาม ครับ บ๊ายบายขอบคุณมากนะขอบคุณมาก
ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเก่งมากทุกคน
เก่งโคตร ทุกคนโคตรจะ bad เลย
Bad bro Hey oh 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 oh
แค่เรียกชื่อกันเท่านั้นพอ
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
เจอกันคราวหน้าครับ